อ๋อนู่นไงมันเห็นไอ้นู่นป่ะนน เหยี่ยวมาอยู่
นี่ดูท่าเรียกด้วยดูท่าเรียก
ไหนล่ะ ไหนล่ะไหนล่ะ ข้ารู้แล้วเอ็งต้องปีนรับ มันไปยังไหนวะหายไปตั้งไหน
ผมไม่นั่งรอมัน ไอ้เหี้ยโตนี่โดดขึ้นโดดลงต้นไม้เป็นว่าเล่นโดดโดดโดด
สุพรรณ
ต้องอยู่ที่สูงเว้ย
โอ้โอ้ลงมาแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
สุพรรณ
โต๊ะก่อนเดี๋ยวไอ้โต๊ะก่อน
มาลูกมา สุพรรณมาเร็ว มาลูกมามามา มาเร็วมาเร็ว กลัวกระตั้วไว้ มาลูกมาเร็ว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  กลัวกระตั้วไว้แม่งลงเลย